สวีดัสสวัสดีขอต้อนรับสู่ channel นักล่าเกมนะครับวันนี้เราอยู่กันกับ แปดแปดแปด Dragon นะจ๊ะปรับ bet กันก่อนเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับทุนของเรา หนึ่งพัน บาทนะครับนะดูซิว่าเราจะล่าเกมนี้ได้เท่าไหร่นะจ๊ะอ่า bet อ่า ไปเลยนะครับ auto ไปเลยนะครับ bet ไป ยี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์นะจ๊ะกับการกด auto ไปขอต้อนรับสู่นักล่าเกม channel ที่จะล่าเงินรางวัลจากคาสิโน ต่างๆนะจ๊ะเกมไหนดีเกมไหนมาเกมไหนแตกง่ายเกมไหนทำกำไรแล้วก็ channel เราจะแนะนำให้ท่านได้รู้จักกันนะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนักล่าเกมไว้ด้วยนะจ๊ะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอัปเดตก่อนใครทุกวันแต่ถ้าอยากเล่นด้วยกันแล้วก็ add มาเลยที่ แอทแปดแปด union นะครับผมนะอ่ะผ่านไปแล้วนิดหน่อยนะจากทุน หนึ่งพัน ของเราลดไปแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับสำหรับเกมนี้ไม่เป็นไรนะครับยังสามารถไปได้ต่ออ๋อ เออเกมนี้นี่หน้าตามันเป็นสล็อตหนึ่งเส้นนะครับผมซึ่งเขาบอกว่าสล็อตยิ่งน้อยเส้นยิ่งเล่นง่ายแล้วก็ยิ่งแตกไวนะแตกง่ายแตกทนแตกไว อะไรแตกไวโบนัสนะครับแตกไวอ่านะก็ไม่รู้จะจริงหรือเปล่าแต่ตอนนี้ก็เริ่มจะไม่มีอะไรกลับมาแล้วนะครับผมนะเกมนี้จะเป็นเกมที่มีธีมเป็น อ่า มังกรนะครับสามตัวนะตารางการจ่ายของมันก็มีอยู่ข้างๆนี่แหละเออมังกรสีนี้ได้หนึ่งร้อยหกบาทสีน้ำเงินห้าร้อยอะไรก็ว่าไปนี่เลยนะครับสีน้ำเงินมาโชว์สักทีสิปะโถเอ้ยห้าร้อยสามสิบเอ็ดบาทรับทรัพย์มาแล้วนะครับแหมแต่ยังไม่พอใจเพราะเกินทุนไปนิดหน่อยนะครับอ่าแต่ถ้าใครสนใจอยากจะเล่นเกมนี้ด้วยกันแล้วก็ add มาเลยนะครับที่ แอทแปดแปด union เติม at ด้วยนะจ๊ะแต่ถ้าบอกว่ามาจากช่องแล้วก็อาอาจจะมีสิทธิพิเศษก็ได้นะครับผมนะลอง add กันไปดูนะครับโอเค การเงินของเราบวกมานิดหน่อยแต่ก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะต้องบวกอีกแน่นอนนะจ๊ะ อ่า อ่าตีมังกรโอ้โหถ้ามันออกมาเป็นมังกรส้มสักสามตัวนี่คงจะใจชื้นน่าดูเลยนะเพราะว่ามันบอกว่าถ้าสามตัวเมื่อไร สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทรับทรัพย์ไปแน่นอน แหม นี่โอ้โหนะเออใดๆหนึ่งร้อยหกบาทใช่ไหมนี่เลยใดๆอีกหนึ่งร้อยหกบาทเอาว่ะแหมสีอะไรก็ได้ผสมสีกันมาเลยก็ได้ถ้าเข้าใดๆสัก เจ็ดแปดรอบก็ได้กำไรอยู่แน่นอน ไม่ต้องกลัว เออไปยังเท่าทุนอยู่นะครับผมนะแหม่ ก็ถือว่าเกมนี้น่าทดสอบนะครับใครมีทุนก็ลองมาเล่นกันดู นะจ๊ะแต่ถ้าไม่อยากพลาดก่อนใครนะอยากรู้เรื่อง เกมไหนดีเกมไหนแตกง่ายก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานักล่าเกมนักล่าเงินรางวัลจากเกมนะจ๊ะ อ่าผ่านมาแล้ว เนิ่นนานนะเหมือนเนิ่นนานนั่นแหละนะแต่มันแค่กี่นาทีเอง รู้สึกว่ายังยังไม่เจอโบนัสหรืออะไรเลยนะอ่ะโอ้โหสีแดงเว้ยมาแฮะโอ้พูดไม่ทันขาดคำมาโทไอ้สองอ๋อมาจริงๆด้วยนะครับ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะจ๊ะเกมนี้เหมาะกับการล่าเงินแน่นอนนะครับการันตีโดยนักล่าเกมนะครับของช anel เราแน่นอนเดี๋ยวติดป้ายประกาศไว้เลยนะสนใจก็ลองแอดไปเล่นกันดูนะครับผมนะฝากไว้ด้วยแล้วกัน ถ้าอยากร่วมล่าเกมแล้วก็แอดมาเลยที่ แอท แปดแปด union นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราและติดตามพวกเราด้วยนะครับ